สวัสดีครับ วันนี้จะชวนเพื่อนมารีไซเคิลขวดพลาสติกเหลือใช้ทำเป็นพัดลมพลังมือกันนะครับ จะออกมาเป็นยังไงมาติดตามครับ อุปกรณ์วันนี้ก็จะมีเชือกนะครับ ไม้ไอติมสองอันนะครับ มีคัตเตอร์ ไม้เสียบลูกชิ้นหนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีขวด พลาสติกเหลือใช้นะครับ ขวดน้ำอัดลมหรือว่าขวดน้ำทั่วไปก็ได้หนึ่งอันนะครับ ขนาด ไม่ใหญ่มากครับ แล้วก็มีปืนกาวนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูครับว่าวิธีการจะทำกันยังไง ติดตามครับ ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูกันก่อนนะครับเจาะรูตรงนี้มีด้านฝานะครับ ตรงฝาเนี่ยหนึ่งรูนะครับ เจาะให้อยู่ตรงกลางฝานะครับหนึ่งรูก็ใช้มีด หมุนหมุนไปก็คือเจาะได้เลยครับ ฝามันไม่หนาเท่าไหร่นะครับ เจาะ แล้วก็รูที่สองก็จะเป็นตรงกลางขวดนะครับ ตัวนี้ก็กะระยะเอาเหมือนกันนะครับ กลางขวดนะครับ ก็ บางๆครับไม่ไม่เจาะไม่ยากครับ ก็หมุนหมุนเอาครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตรงก้นขวดนะครับ ตัวนี้ก็เอาตรงกลางนะครับ มีไหมเห็นมีจุดตรงกลางอยู่ แล้วก็หมุนเอา หมุนเอา ใช้มีดปลายแหลมเนี่ยครับ หมุน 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 ก็จะเจาะ เจาะเป็นรูสามอันนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นตัวไม้ติมนะครับ นี้เรากะต้องวัดระยะเอาตรงกลางนะครับ ตรงกลางแล้วผมมาร์กไว้แล้ว ผมก็เลยเจาะ ก็เลยหมุน หมุนเหมือนกันนะครับ หมุน หมุน หมุนให้เป็นรูนะครับ หมุนให้เป็นรูทั้งสอง ทั้งสองอันนะครับ ครับผม ก็ตามนี้ ครับ หลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เจาะ อ่า เห็นไหมครับ ตรงฝา แล้วก็ตรง อ่า ตรงกลางขวด แล้วก็ตรงท้ายขวด ก็เจาะให้เป็นรูเลยครับ สามรูครับ อ่า แล้วก็ตัวไม้ ไม้ ไม้ไอติมนะครับ เราก็เจาะรูไว้สองอัน หลังจากเจาะเสร็จ เราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ อ่า มา มาสอดตัวนี้ เห็นไหมครับ มาสอดทำเป็นใบพัดนะครับ อ่า เป็นใบพัดอย่างนี้ เห็นไหมครับ พัดลักษณะนี้ ก็จะหมุนหมุนประมาณนี้ครับ โดยที่ทำเป็นรูปกากบาทนะครับ อ่า ให้มันตั้งฉากกันพอดี ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะทากาว ทากาวบริเวณตัว ใช้กาว ใช้ปืนกาวเนี่ยยิงไปตรงบริเวณตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันไม่ขยับไปไหนนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ไม่ติดกาวเนี่ยตัวนี้มันจะขยับได้ แล้วอาจจะ หลุด หายไปได้นะครับ ก็ใช้ปืนกาว หรือว่าถ้าอ่าใครไม่มีปืนกาวก็ใช้เป็นกาวตาช้างก็ได้นะครับ กาว กาว กาวร้อนก็ได้ครับ ก็ติดกาวเข้าไปครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ให้มันอยู่นะด้านหลังด้วยครับป้องกัน หนาแน่นเลย เน้นชัวร์ๆนี่นะครับ ยิงตรงนี้เลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็ทิ้งไว้ให้แห้งครับทิ้งให้แห้งก่อน ครับหลังจากเราทำใบพัดเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราจะมาดูที่ขวดกันนะครับตัวนี้เราก็เปิดฝาออกมานะครับแล้วเราก็อ่าเราจะใช้ตัวนี้เป็น เรางัดไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับตัว เรียกตัวอะไรล่ะตัว ตัวขอบของฝาเนี่ยครับตัวล็อกฝาอันนี้นะครับ เราแงะออกมาก่อนครับ เราจะทำเป็นไอ้นี้เป็นที่ดึงนะครับว่ามีประโยชน์ อยู่เราก็จะถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอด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 ยากหน่อยนะครับใช้ อาจจะใช้ไขควงแข็งๆหน่อยนะครับงัดออกมา งัดออกมาได้นะครับ นี่นะครับออกมาก็จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับก็เป็นแหวนนะครับเดี๋ยวเราจะมามาไว้ดึงเชือกนะครับตัวนี้ก็เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดเชือก เชือกนะครับเชือกนี้เราจะตัดอ่าสามสิบเซนนะครับ ตัดก็คือวัดระยะสามสิบเซนแล้วก็ตัดได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะมาสอดเชือกเข้าไปในขวดนะครับตามในรูที่เราเจาะไว้อ่าสอดไปงี้เลยครับ สอดไปงี้ สอดเข้าไปครับ ถ้าเรามีลวดเราใช้ลวดในการอ่า ในการนำนำร่องก็ได้นะครับนะครับสอดเข้าไปแล้วเราก็ใช้ไม้ตัวใบพัดเราเนี่ยครับอ่าเขี่ยเขี่ยขึ้นมาเขี่ยเชือกขึ้นมา ครับเขี่ยออกมาข้างนอกแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาใช้วัดตัวใบพัดกับตัวนี้นะครับขาวตรงกลางขวดนะครับเราก็จะผูกเชือกตัวนี้ ผูกเชือกปลายด้านหนึ่งเข้าไปกับตัวนี้ เป็นเชือกอ่าผูกเป็นเงื่อน เป็นเงื่อนตายเลยนะครับให้ให้อยู่เลยนะครับ หรือว่าถ้าไม่มั่นใจก็ทากาวทากาวไปด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวล็อกการหมุนนะครับถ้าผูกไม่ดีมันก็จะอาจจะ หมุนหมุนใบพัดได้ไม่ดีนะครับตัวนี้ก็ผูกเข้าไปเลยครับ อ่าตัวนี้พอดีเมื่อกี้จะพอดีผมทำผิดอ่าเมื่อกี้เราต้องใส่ฝาเข้าไปตัวนี้ก่อนนะครับเพราะไม่งั้นเราจะปิดฝาไม่ได้นะครับก่อนที่จะมัดนะครับตัวนี้มัดก่อนที่จะมัดตัวนี้เราต้องใส่ฝาเข้าไปก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวนี้ลองทดลองเข้าไปข้างในนะครับ พอมัดแน่นแล้วเราก็ทดลองเข้าไปข้างในก่อน เพื่อเช็คระยะของตัวตัวหมุนนะครับว่ามันหมุนได้ได้ตามหรือเปล่าเนี่ยครับเนี่ยตัวนี้ ลองปิดฝาดูนะครับ ปิดฝาดูแล้วเช็คระยะโอเคน่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะติดกาวเหลือติดกาวอ่าตรงท้ายแล้วก็ตรงตรงเชือกนะครับส่วนตัวด้านนี้อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เดี๋ยวเราจะมัดกับตัวห่วงตัวนี้นะครับที่เราถอดมาไว้ อ่าตัวนี้ เรามัดให้แน่นเลยครับตัวนี้ โอเคนี่นะครับ ก็มัดให้แน่น เดี๋ยวต่อมาเราจะมาทากาวก่อนนะครับเดี๋ยวทากาวตัวนี้ เอากาวทาไปตรงบริเวณเลือกเชือกที่เรามัดนะครับตัวนี้เรามั่นใจแล้วว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ทาไปได้เลยครับ ป้องกัน การหลุดนะครับ ทาไม่ต้องเยอะครับพออยู่พอครับ โอเค หลังจากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับปิดฝา เพื่อจะ ดูระยะของตัว แกนไม้นี้ทีหนึ่งนะครับ ปิดให้แน่นนะครับปิดฝาให้แน่น โอเคนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ตัว แกนไม้ของเราก็ พอดีแล้วนะครับแล้วเราก็พอรู้ระยะเสร็จเราก็มาทากาวบริเวณตรงท้ายนะครับเพื่อกันมัน มันหลุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้ามันหมุนไปแรงๆเนี่ยอาจจะบินบินขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ทากันไว้ครับ เป็นปม เป็นปมครับ กันหลุดครับนี่ครับประมาณนี้ ก็แค่กันหลุดกันกระเด็นกันกันใบพัดมันมัน เหินขึ้นฟ้าครับ นะประมาณนี้ครับก็รอให้ รอยแห้งครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะเย็นหรือเปล่า พัดลมพลังมือเรา เราติดตามครับ